เรียนถามไปถึงวันจันทร์เลยฮะ อาวุโสอันดับหนึ่งกับอันดับสามสองตรงนี้ ตกลงมีการ ประชุม เสนอ
คือวันจันทร์เนี่ยคงมีเรื่องพิจารณาเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าก็เป็น
ครับ
เรื่องที่ท่านนายกจะหยิบยกขึ้นมานะครับ ก็ว่าท่านจะเสนออย่างไรเนี่ยผมเอง ก็ยังไม่ทราบเพราะไม่ได้ขอเรียนตรงผมยังไม่ได้คุยกับท่านเลยนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าท่านสั่งเมื่อวานนี้ให้ทางเลขากตช.นะครับ มาไปดำเนินการเตรียมเรื่องประวัติของแต่ละบุคคล ซึ่งตามระเบียบแล้วก็ต้องมีการพิจารณา เรียงตามระดับอาวุโสไปนะครับว่า อันดับ 1 อันดับ 2 3 4 5 ที่มีสิทธิ์เนี่ย มีข้อดีมีข้อเสียอะไรอย่างไร ก็คงต้องพิจารณากันให้ครบตามระเบียบตามกฎหมายครับ ส่วนเรื่องการพิจารณาเสนอตัวบุคคลของท่านนายกเป็นอำนาจของท่านนายก
อ๋อ แต่ก็จะไม่หนีไปจากสองท่านนี้
ก็เห็นหนังสือพิมพ์ลงอย่างนั้นผมก็คิดว่าคง รู้กันอยู่นะ
ฮะ
ใจอยากให้ใครเป็นมารับ ดำรงตำแหน่งแทน
อันนี้ขอไม่ตอบ
ครับผมขอบคุณครับ